ช่วงนี้สนับสนุนโดย เก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพเลสเตอร์ ให้เลสเตอร์ดูแลคุณ
You're the twinkle in my eye.
หาดทรายสวยๆ น้ำใสมากนะครับ แล้วก็ทรายที่มีเม็ดละเอียดเหมือนผงแป้งต้องที่นี่เลยเกาะตาชัยครับ แล้วอยากทำความรู้จักกับเกาะตาชัยมากยิ่งขึ้น ต้องคุยกับมัคคุเทศก์นำเที่ยวต้องบอกว่าวันนี้ให้เกียรติกับรายการมากนะครับ สวัสดีครับมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับ เหมือนเป็นลูกน้ำเค็มเลยเนาะ
ใช่ไหมจริงๆเราเป็นลูกคนจีนนะ
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> แต่หลงรักทะเลไปแล้ว
หลงรักทะเลค่ะยอม
ซึ่งจริงๆใครมาก็ต้องหลงรักเนอะครับผมเกาะตาเกาะตาชัยจริง
ใช่ค่ะที่นี่สวยมาก
ๆ แล้วเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมาประมาณสักสองสามปี
ประมาณสองสามปีใช่ค่ะที่นักท่องเที่ยวเยอะ
หลังๆที่บูม แต่เปิดจริงๆมามากกว่านั้น
ประมาณหกปีแล้วค่ะ
จริง ๆ แล้วระยะทางจากแผ่นดินไกลนะ นั่งมากันเกือบสองชั่วโมงเนอะ
ไกลมากประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรค่ะก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
แต่คนก็อยากจะมา เพราะมีความสวยงามมันมีอะไรโดดเด่นบ้างที่นี่
ใช่ ใช่ ต้องบอกว่าตาชัยที่นี่นะคะนอกจากทรายเนี่ยเขาจะแบบว่าสวยมากๆแล้วเหมือนกันกับผงแป้งเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องบอกเลยว่าหาดยาว แปดร้อย เมตรค่ะทุกคนสามารถมาที่นี่นะคะมาท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวหรือว่าถ่ายรูปทุกอย่าง
ครับ
โดยที่ไม่มี background เป็นคนหลายๆคนเยอะๆได้เลย
แล้วก็ไม่มีเกาะไม่มีแผ่นดิน่เลยนะเวิร์งมาแล้วน้ำใสมาก
ใช ไม่มีเกาะไม่มีแผ่นดินอะไรเลยน้ำใสสวยมากก็เลยทำให้หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยตาชัยเนี่ยคุ้มมากๆเลยที่จะมาค่ะ
เออฮะ แต่ว่าเม็ดทรายของเขาที่แบบละเอียดเหมือนผงแป้งมันก็มีที่มา
อ่ะมีที่มาค่ะ
อือฮะ
มาจากอันนี้ค่ะเราเก็บมาให้ดูแล้วอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือสาหร่ายใบมะกรูดค่ะคือจริงๆแล้วสาหร่ายใบมะกรูดเนี่ยมันจะเหมาะมากเลยที่จะขึ้นแถวฝั่งอันดามันแถวๆนี้
ครับ
อ่ะก็เลยทำให้เวลาที่เขาเสียชีวิตลงเขาตายลงแล้วก็หลุดล่อนออกมาเนี่ยก็เขาก็จะละลายคลอโรฟิลไปในน้ำแล้วก็กลายเป็นสีขาว
อ๋อไอ้เขียวเขียวหายไป
อ่ะถูกต้องก็เลยจะเหลือแต่สีขาวตรงนี้ค่ะเมื่อมันย่อยสลายมันก็จะกลายเป็นผงแป้ง
เฮ้ยมันละเอียดมาก
เนี่ยดึงออกมาดูได้เลย
เฮ้ยจริงด้วยเหมือนเอาดินมาปั้นน่ะ
ใช่ก็จะกลายเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช
อ๋อมีหน้าละเอียดมาก
่แต่นอกจากนี้แล้วทรายที่เราเห็นยังมีอีกหนึ่งสาเหตุที่มานะคะ
ครับ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเอาหน้าไปแนบกับทรายมีความสุขจังเลยคือความจริงแล้วค่ะมันเกิดจากว่าปลานกแก้วไปกินปะการังที่ตายแล้ว
<laughs> อ่า
แล้วก็ขับถ่ายออกมาค่ะ
นั่นไง
นั่นไงที่เราเอามาถูหน้าถูตัวกันเมื่อกี้นี้ค่ะ
ที่หน้าใสๆเนี่ยแหละอ๋อมาจากมูลนก
อ่าคือ
<laughs> มูลปลาเงี้ยเหรอ
มูลปลานกแก้วค่ะ
อ๋อโอเคให้เขาเหอะเขาเป็นธรรมชาติ
อ่า ใช่
พอมาที่นี่นะท่องเที่ยวเลยกิจกรรมหลักๆก็คือเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำใสมากเนอะ
น้ำใสมากก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะก็จะมีกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็เดินป่าดูปูไก่นะคะหรือว่าขึ้น viewpoint ชมด้านบนก็ได้ค่ะ
พูดถึงปูไก่เห็นบอกว่าจริงๆเป็นความท้าทายครับของนักท่องเที่ยวเพราะว่าถ้าอยากจะมาให้ถึงเกาะตาชัยต้องเจอสิ่งมีชีวิตและเกินไปบอกว่ามีสาม
อ่ะ
มีปูไก่
ปูไก่หนึ่ง
ครับผมปูไก่เพราะว่าปูมันออกเสียงเหมือนไก่
ถูกต้องค่ะเพราะว่าปูมีเสียงร้องเหมือนไก่ค่ะร้องงี้ค่ะ
โอ้จริงเหรอ
อ่ะเราเล่นค่ะ
อ้าวนี่เป็นปู
ถ้าสมมติว่าเสียงแบบนี้เอาเหรอจริงๆแล้วคือถ้าเสียงแบบนี้มิวจะไม่มีทางเดินป่าพานักท่องเที่ยวเข้าป่าเด็ดขาดทันนี้ก่อนเลยค่ะคนแรก
<laughs> อันนั้นมันไก่ขันนะ <laughs> หนี เออฮะ อ่ะปูไก่
แต่ว่าอ่ามีปูไก่
แล้วก็มี
เสฉวนยักษ์จริงๆแล้วปูเสฉวนค่ะปกติเราเจอกันทั่วไปก็จะขนาดประมาณนี้เองนะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะต้องบอกเลยว่าตัวใหญ่ได้ขนาดนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เป็นเสฉวนที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆครับเป็นปูเสฉวนที่อยู่ในในเปลือกของหอยสองและ
สองแล้วอย่างที่สาม
สามก็คือบอกว่ามีหอย
มีหอยมรกตค่ะเจอได้ที่เดียวในโลกค่ะที่นี่ที่เกาะตาชัยค่ะ
หอยมา ครับผมทำไมถึงเรียกมรกตอ่ะ
ที่เรียกว่าหอยมรกตเป็นเพราะว่าค่ะเวลาที่เราเปิดไฟฉายตอนกลางคืนเนี่ย เปลือกหอยนะคะเขาจะมีความสามารถพิเศษในการเก็บแสงเอาไว้แล้วพอเราปิดไฟปุ๊บมันก็จะสะท้อนแสงไฟออก
เรืองแสงเนี่ยเหรอ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ไฮโซจังเลยอ่ะ
ประมาณนั้นเลยแล้วก็มีที่เดียวในโลกด้วยนะคะ
คืนนี้นอนนี่ได้ไหมอ่ะอยากเจอหอย
จริงเหรอ
<laughs> เราไม่ดีไม่ดี
หนูเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมารับค่ะโอเคไหมคะ
<laughs> นะครับผมอ่ะจริงๆสามแล้วยังมีอีกเออบอกว่าต้องมีฉลาม
ฉลามถูกต้องค่ะที่นี่ก็จะมีฉลามหูดำค่ะ
อือหือ
อ่าซึ่งต้องบอกว่าแล้วแต่ฤดูการท่องเที่ยวจริงๆนะถ้าสมมติว่าโชคดีมาในช่วงที่เขาเข้ามาพอดีค่ะกัน
นี่ครับผมนะครับแต่บอกว่านับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วถ้าเป็นไปได้ยังมีอีกหนึ่งชนิด
มีอีกหนึ่งอย่างอะไรเอ่ย
<laughs> ตัวรวย
ตัวรวย
<laughs> ตัวรวย
ก็จะตัวใหญ่มากๆเลยประมาณเกือบสองเมตรได้ค่ะ
ใหญ่กว่าผมนะเขาต้องอยู่มานานแล้วด้วย
อ่าถูก เขาต้องอยู่มานานมาก
อือหือ
แต่ว่าเขามายังไงนี่แหละค่ะกำลังเป็นที่สงสัยอยู่
ข้างในมีจูราสสิกพาร์คหรือเปล่า <laughs> คือความอุดมสมบูรณ์ของเขาของเขายังเต็มที่
ใช่ค่ะ
ครับผมและอย่างที่เกาะตาชัยนี่มีฤดูกาลในการท่องเที่ยวที่เหมาะสมไหมครับ
มีค่ะเนื่องจากว่าเราเล็งเห็นว่าที่นี่นะคะจริงๆแล้วควรจะมีช่วงที่ปิดบ้างเพื่อให้ธรรมชาติได้พักผ่อนค่ะแล้วก็เป็นช่วงเวลาพอดีเลยกับที่มีคลื่นลมก็เลยที่นี่ค่ะจะเปิดตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะจนถึง สิบห้า พฤษภาคมในแต่ละปีค่ะ
ครับในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะฝากให้ธรรมชาติแบบนี้มันอยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆมันมีเคล็ดลับหรือวิธีการเที่ยวแบบไหนดีครับ
มีหลายอย่างมากคือข้อแรกเลยในส่วนของการดำน้ำก่อนดีกว่าแนะนำว่าให้ว่ายน้ำไปในแนวนอนเพราะว่าถ้าตัวเองว่ายน้ำไปในแนวนี้มันก็จะไปเตะโดนพวกปะการังอ่าแล้วก็ใช่ทำตัวให้เป็นระนาบไว้ค่ะแล้วก็ว่ายไปตามแนวนอนเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือว่าห้ามให้อาหารปลาค่ะที่นี่
อ๋อทำตัว ระนาบไว้ ครับ ทำไม
อ่าเวลาที่เราให้อาหารปลาเนี่ยไขมันในอาหารที่เราให้นะคะก็จะไปลอยแล้วก็จับตัวกันอยู่บนปะการังทำให้ปะการังโตไม่ได้ค่ะแล้วก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตใต้น้ำเสียชีวิตได้แล้วก็สำหรับข้อต่อไปเลยต้องขอความร่วมมือจริงๆว่าอย่าทิ้งขยะลงในน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่ตัวเองเอาขยะโยนลงไปในน้ำปุ๊บเต่าเข้าใจผิดค่ะคิดว่าเป็นแมงกะพรุน
อืม อ๋อ
ก็เลยกินแล้วก็
ถุงพลาสติกอะไรเงี้ยใช่ไหมเราจะเห็นข่าวปลาเปอร์อะไรเงี้ย
ใช่ หลายๆครั้งมากที่เราผ่าดูแล้วข้างในของเขาเนี่ยค่ะเป็นถุงพลาสติกหมดเลย
อืมสงสาร
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเวลาที่เราเดินดูปูไก่หรือว่าชมสัตว์ที่อยู่ด้านในนะคะ
อือหือ
ก็ต้องบอกเลยว่าห้ามเปิดแฟลช เพราะว่าคิดดูว่านักท่องเที่ยวทุกวันวันละพันคนเปิดแฟลชใส่ตาปู แล้วมันเป็นปูที่อยู่ในตอนกลางคืนค่ะ ตาเขาค่อนข้างจะ sensitive มาก ตาเขาก็จะเบลอชั่วขณะ
อุ๊ยอืม
และแล้วเขาก็เสียชีวิตเนื่องจากตัวเฮียมาเอาไปค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งข้อที่ควรจะฝากคือนักท่องเที่ยวมาแล้ว นอกจากได้เรื่องของความสวยงาม ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้ชาร์จแบตเต็มที่เราก็ต้องให้อะไรคืนกับธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็เป็นการมาเที่ยวให้รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดก็โอเคแล้วค่ะ
ครับผมนะครับอ่ะงั้นฝากปิดท้ายดีกว่าครับในฐานะที่จริง ๆ แล้วถือว่าเป็นเจ้าแม่แห่งเกาะตาชัยนี่
ทันทัน
<laughs> เชิญชวนนักท่องเที่ยวไงครับ
ถ้ามีโอกาสมาที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะมีความสวยงามที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของเมืองไทยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเชิญชวนทุกคนนะคะมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาเที่ยวกันในแบบอนุรักษ์นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เกาะตาชัยที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ขอบคุณครับมิวครับขอบคุณครับนี่แหละครับคือสถานที่เด็ด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆ ในประเทศไทยที่โด่งดังไกลระดับโลกกับเกาะตาชัย พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆ รอคุณอยู่กับทีเด็ดเมืองไทยครับ